อ่าสวัสดีครับ
กินไก่อะไรคะวันนี้
วันนี้นะ คุณพ่อคุณแม่พา
อ่ะน้องพอสวันนี้เรากินอะไร
น้องพอสน้องพันธุ์นะครับ มากินไก่ KFC นะครับ
เดี๋ยวมีน้ำด้วย
อ่า แล้วแม่สั่งอะไร
แม่สั่งชุดแซ่บเฟสติวัลหนึ่งห้าเก้า
ชุดเซ็ตเนาะ
ใช่
อ่า
แล้วจะมีวิงแซ่บมีนักเก็ต มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีเป๊ปซี่
Wow.
แซ่บเฟสติวัล
Okay.
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
นี่เหรอหนึ่งห้าเก้านี่เหรอ ไหนมีอะไรบ้างเอามาดูซิมีอะไรบ้าง
เอา
อ้าวพันแย่งเลย
แล้วแม่ไปใส่น้ำแข็ง
นี่เปิดด้านนี้ครับ
ใส่น้ำแข็งให้
อ๋อ เป็นชุดแซ่บเฟสติวัลนั่นเองนะครับ
อันนี้จะเผ็ด
แต่พ่อนึกว่าชุด The Box ซะอีก
กินเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาไอ้นี่ให้
เอาวันนี้
จ้าเดี๋ยวแม่ไปหยิบให้เดี๋ยวแม่ไปหยิบให้โอ้ยคุณเธออ่ะระวังร้อน เอ้ามันร้อนมันร้อน
อันนี้น้ำไปเติมฟรีครับ อันนี้แม่เติมน้ำอะไรแม่
ขอชิมเซเว่นอัพค่ะ
เซเว่นอัพ
เดี๋ยวก่อน
อ่า
เป่าให้หันเย็นก่อน
อร่อยไหมครับ
เป่าก่อน เป่าเป่าเป่า เป่า หายร้อนยังอร่อยอร่อยอร่อยเป่าไหมไปไหม
พันคะจำได้ไหมครับ เพลงที่พันร้องอะครับ อยากไปโรตัสไปทำไมไปทำไม
อย่าไป
บิ๊กซีไปทำไมไปทำไม อยากไป อยากไป จะไปที่ไหนนะ
ไก่
อ่าไปกินไก่ KFC นั่นเอง
นี่ไงได้กินยังไก่ KFC
เออได้กินแล้วเนี่ยไก่ KFC อ่ะลูก
สุดยอด
อร่อยไหมคะ
แม่หันให้มาแม่หันให้ระวังร้อนระวังร้อน